นี่บ้านลูกเหรอลูก ใหญ่โตจังเลยอ่ะ น่าอยู่จังเลย
มานี่เลย
แม่ครับแม่เข้าบ้านไปก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมตามไป
จ้ะลูก
คิดไม่ถึงเลยนะว่าตัวแม่จะสกปรกขนาดเนี้ยอีกอย่างเอาถุงหิ้วใส่เสื้อผ้ามาเนี่ยนะ
โถคุณ แม่อยู่บ้านนอกก็ทำแต่ไร่นาอย่ารังเกียจแม่เลย อีกอย่างยังไงก็แม่ผมนะ
แล้วก็อย่าลืมที่คุยกันไว้นะเต็มที่อ่ะให้อยู่แค่อาทิตย์เดียว แล้วก็ห้ามทำอะไรสกปรกสกปรกล่ะบ้านตั้งหลายล้าน
ครับรู้แล้วครับไปเข้าบ้านกัน
นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำโซฟาเลอะหมดละ
โทษทีนะลูก เดี๋ยวแม่นั่งพื้นก็ได้นะ
คุณนี่แม่ผมนะคุณพูดเกินไปหรือเปล่า
ฉันพูดเกินไปตรงไหนก็มันสกปรกจริงนี่
ไม่เป็นไรลูก
อ่ะแม่ไปดูห้องกันดีกว่า แม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
จะเป็นไรอ่ะก็ทำแก้วแตกไงซุ่มซ่ามจริง
แม่ขอโทษนะลูก แม่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เอาเงินนี้ไปซื้อแก้วใหม่นะลูกนะ
ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนเนี้ยยังไม่เห็นแม่อาบน้ำเลย กลิ่นเริ่มโชยมาแล้วอะ
แม่ครับผมซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้ที่แม่ชอบมาให้แม่ทานด้วย
ซื้อมาทำไมลูก แม่ไม่ชอบกิน
อะไรอีกอะแม่ เอาขยะพวกนี้มาไว้ที่บ้านทำไมวันๆสร้างแต่ปัญหาเลิกทำตัวเป็นภาระได้ไหม
แม่แม่อยู่ไหนผมซื้อกับข้าวมาลงมากินข้าวครับ
นี่ไงคงกลับไปแล้วมั้ง ดีแล้วบ้านจะได้สงบสักที
ลูก แม่กลับก่อนนะ พอดีแม่ไม่ชินกับสภาพแวดล้อมในเมืองเนี่ย แม่ว่าแม่เหมาะกับบ้านนอกมากกว่า แม่ขอโทษนะลูกที่ทำแก้วแตก พอดี แม่กลัวลูกเปลืองไฟอ่ะ ขอบคุณลูกมากนะ ที่ยังจำได้ว่าแม่ชอบกินผลไม้อะไร แต่แม่ไม่กล้ากิน เพราะว่ามันแพง ลูกสองคนทำงานก็ลำบาก แม่เลยได้เก็บขยะไปขาย ได้เงินมาเล็กๆน้อยๆ เอาไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟกันนะลูก ลูกสองคนอยู่กันอย่าทะเลาะกันรักกันดีๆนะจ๊ะ
เป็นไงล่ะแม่ที่คุณรังเกียจอะสมใจคุณแล้วหรือยัง
แชมป์ เราขอโทษ
คุณยังไม่รู้อีกเหรอ ว่าคนที่คุณควรขอโทษไม่ใช่ผม แต่ต้องเป็นแม่ผมต่างหาก
ไปงั้นเราสองคนรีบไปหาแม่กันดีกว่า
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ